สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ 9 ทันข่าว SSK3 News วันนี้เรามีข่าวสารความเคลื่อนไหวและกิจกรรมสำคัญของสพป.ศรีสะเกษเขต 3 ที่อยากให้ทุกท่านติดตาม ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ
บางการสูญเสียไม่อาจวัดค่าด้วยคำพูด แต่ถูกจารึกไว้ในหัวใจของผู้คนตลอดไป การจากไปของพลทหารภาณุพัฒน์ เสาสา ไม่ใช่เพียงการสูญเสียของครอบครัว แต่คือความสูญเสียของสังคม และของคนศรีสะเกษทุกคน พลทหารภาณุพัฒน์ เสาสา หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อเล่นว่า พลทหารวุ้น เป็นกำลังพลสังกัดกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 ร23 พัน3ของกองทัพบกไทย เขาเป็นคนในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเติบโตในครอบครัวที่ไม่ร่ำรวย แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหวัง วุ้นมีความฝันตั้งใจอยากทำงานรับใช้ชาติ และอยากเป็นเสาหลักให้ครอบครัว โดยเฉพาะแม่และน้องสาว จึงตัดสินใจสมัครเป็นทหารผ่านระบบออนไลน์ตั้งแต่อายุอย่างน้อย ด้วยความตั้งใจว่า อยากสร้างบ้านใหม่ให้แม่ และสนับสนุนการศึกษาของน้องๆ เขาเป็นคนที่รักครอบครัว ใส่ใจพี่น้อง และมีนิสัยอบอุ่น บ่อยครั้งที่เขาโทรหาครอบครัว และคอยถามไถ่ทุกสุขของทุกคน ซึ่งทุกประโยคที่เขาพูด สะท้อนถึงหัวใจของคนที่กล้าหาญและมีความรับผิดชอบสูงต่อหน้าที่ และต่อบ้านเกิดเมืองนอน ในวันที่ 16 ธันวาคม 2568 ระหว่างการปฏิบัติภารกิจ ณ สมรภูมิเนิน 350 ใกล้บริเวณปราสาทตาควาย จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งเป็นพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชา พลทหารภาณุพัฒน์ปฏิบัติหน้าที่ในชุดยิงคุ้มครอง หรือ Covering Fire Team ร่วมกับจ่าเริงเพื่อนทหารรุ่นพี่ โดยเขายืนนิ่งอยู่ด้านหลังแนวรบ เพื่อปกป้องและเปิดทางให้เพื่อนร่วมรบถอยกำลังอย่างปลอดภัย ใต้การยิงตอบโต้และแรงระเบิดที่หนักหน่วงจากฝั่งตรงข้าม การกระทำของเขาไม่ใช่เพียงการปฏิบัติภารกิจตามคำสั่ง แต่คือการเลือกที่จะยืนหยัด แม้จะรู้ว่ามีความเสี่ยงสูงที่สุด เพื่อให้เพื่อนทหารคนอื่นได้มีชีวิตปลอดภัย จนวินาทีสุดท้ายของชีวิตเขาได้ถูกจารึกไว้ในฐานะวีรบุรุษผู้เสียสละเพื่อชาติ จากคำบอกเล่าของครอบครัว ในช่วงวันก่อนเกิดเหตุปะทะ พลทหารวุ้นได้พูดกับแม่ว่า แม่ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับหนู แม่ต้องเข้มแข็งนะ และยังกล่าวถึงความหวังว่า เขาอยากสู้เพื่อทวงคืนผืนแผ่นดินไทย และกลับมาอย่างปลอดภัย ซึ่งคำพูดเหล่านี้สะท้อนถึงทั้งความห่วงใยต่อครอบครัว และความมุ่งมั่นต่อหน้าที่อย่างไม่มีเงื่อนไข พลทหารภาณุพัฒน์ เสาสา หรือพลทหารวุ้น ไม่ได้เป็นเพียงกำลังพลของชาติ แต่เขาคือเสียหัวใจที่พร้อมจะปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนถึงวินาทีสุดท้าย การเสียสละของเขาคือเรื่องราวที่คนไทยทุกคนควรจารึกไว้ ไม่ใช่แค่วันนี้ แต่ตลอดไป ท่ามกลางความโศกเศร้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 พร้อมด้วยผู้บริหารการศึกษา คณะครู ผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ได้ร่วมแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้ง ด้วยการวางหรีดไว้อาลัยเคารพศพ และร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพ เพื่อสดุดีดวงวิญญาณของผู้เสียสละ ผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติบ้านเมืองอย่างสมศักดิ์ศรี ไม่เพียงแค่พิธีการ แต่คือกำลังใจที่ถูกส่งไปถึงครอบครัวของพลทหารภาณุพัฒน์ เสาสา ในวันที่หัวใจต้องเผชิญกับความเจ็บปวดที่สุด ด้วยความห่วงใย ความเห็นใจ และความปรารถนาให้ก้าวผ่านช่วงเวลาอันยากลำบากนี้ไปให้ได้ และในวันที่ 24 ธันวาคม 2568 ณ วัดกลาง อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ในพิธีพระราชทานเพลิงศพอย่างสมเกียรติ ซึ่งมีนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบ เศร้า และสง่างาม เป็นภาพสะท้อนของเกียรติยศที่สังคมไทยมอบให้กับผู้เสียสละ ผู้ทำหน้าที่ของตนจนวินาทีสุดท้าย ทั้งนี้ได้มีการโปรดเกล้าเลื่อนยศให้เป็นร้อยตรี แบบปูนบำเหน็จพิเศษ และมอบสิทธิต่างๆ แก่ครอบครัว รวมกว่า 11 ล้านบาท เพื่อเป็นเกียรติและขวัญกำลังใจแก่ผู้จากไป และครอบครัวอย่างสูงสุด การจากไปของพลทหารภาณุพัฒน์อาจพรากร่างกายไปจากพวกเรา แต่ความกล้าหาญ ความเสียสละ และคุณงามความดีจะยังคงอยู่ เป็นแสงสว่างในความทรงจำของคนไทยตลอดไป เพราะบางชีวิตแม้ดับลง แต่คุณค่าของเขาจะไม่เคยดับตาม หนึ่งชีวิตที่จากไป เพื่อให้ความหมายของคำว่าเสียสละ ชัดเจนยิ่งกว่าครั้งใด ก้าวทันข่าว SSK3 News ขอร่วมไว้อาลัย และขอสดุดีความเสียสละของพลทหารภาณุพัฒน์ เสาสา ด้วยความเคารพอย่างสูง
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกับผมและก้าวทันข่าว SSK3 News ได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ